ก็วันนี้ fitting ค่ะสำหรับสิงสาลาตาย อันนี้ก็เราจะได้เห็นแต่ละคนใน character ที่เขาจะเป็นตัวละคร ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำงานกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในเรื่องของอย่างวันนั้นก็คงเห็นภาพที่เราไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็มีการกระจายตัวกันไปเวิร์กช็อปตามที่ต่างๆ บ้างก็ไปวัด <laughs> บ้างก็ไป กับทางคุณตำรวจ บ้างก็เดี๋ยวจะต้องไปทางนิติเวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความที่ต้องบอกว่าด้วยความที่พวกเรา ยังไม่เคยทำซีรีส์ในแนวนี้กันมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวละครหรืออาชีพหรือใด ๆ ค่อนข้างหนักมากนะคะ แล้วก็รวมถึงบรรดาผีต่างๆที่อยู่ในเรื่องด้วยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนเหมือนกันวันนี้
ดีแล้ว
อย่าไปเจอเลย
มันเป็นโปรเจกต์ยากสำหรับเชนเหมือนกัน มันไม่เคยทำมาก่อนทำไมถึงกล้าหยิบมาทำพี่ฉอด
สนุกค่ะ คือมีคนแนะนำก่อนเริ่มต้นจากการที่ ก็มีน้องๆแหละที่แนะนำ นิยายเรื่องนี้มา แล้วก็มีคนบอกว่ามันเป็น character ของภูกับพาเวลมากๆ เหมือนแบบสิงหากับทูบเนี่ยเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาว่าเป็นภูพาเวลเลยทีเดียว เขาเลยอยากจะให้แบบน้องๆได้แสดงเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไปเอาหนังสือมาอ่านค่ะ แล้วก็ รู้สึกมันสนุกมาก คือเคยพูดไว้แล้วว่าจริงๆแล้วตั้งใจเอาไว้ เคยพูดไว้ด้วยว่า ชาตินี้จะไม่ทำสองอย่างคือพีเรียดกับผี
เออ
ซึ่งปีนี้ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งพีเรียดทั้งผีเลยมาพร้อมกันเลยค่ะ ก็เพราะว่าเป็นคนกลัวผีมาก ก็เลยไม่คิดจะทำเรื่องผีมาก่อน แต่ว่า ก็สนุกค่ะ ก็เลยก็ทำแบบกล้าๆกลัวๆนี่แหละค่ะ
ความยากสุดสำหรับพี่ฉอดในเรื่องนี้คือ
เอากลัวผีค่ะ
ก็ผีเรื่องผีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลยสำหรับพี่ฉอดนะคะเลยค่ะ แต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความยากที่ท้าทาย แล้วก็ทุกคนก็แบบตั้งใจกันเต็มที่มากสำหรับงานนี้คือ จะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง character ของทุกคนไปหมดเลย จากที่เราเคยเห็นพวกเขาใน Pit Babe เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องแบบ ต้องเปลี่ยนตัวเองกันอย่างหนักมาก รวมถึงพี่ปีเตอร์เองก็สนุกมากกับการทำผี เพราะว่าเมื่อกี้มีคนเมาส์บอกว่าพี่ปีเตอร์สนใจกับผีอย่างเดียวไม่สนใจกับคนเลยตอนนี้ <laughs> สนุกมากค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะพอสมควรพี่ฉอดมันจะต้องใช้ระยะเวลาในขนาดไหนในการทำ
มีเท่าที่มีค่ะ
ตอนที่มี
<laughs> ใช้เวลาดีที่สุดเท่าที่มี แต่ตอนนี้บทเสร็จแล้วนะคะ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งว่าบทเราเสร็จแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมทำงานในทุกส่วนแล้ว ก็พอบทเสร็จคือบทเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง พอบทเสร็จทุกฝ่ายก็จะสามารถกระจายตัวกัน แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้เพื่อจะมาประกอบร่างกันค่ะ
พี่เอครับในส่วนของ production ฮะเรื่องนี้ยังไงฮะจะยอมแพ้
ครับ
Pit Babe ไหม
<laughs> มันคงเทียบกันไม่ได้อะครับความยากของงานมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อันนั้นก็จะอาจจะต้องทนแดดหน่อย อันนี้อาจจะต้อง อยู่ท่ามกลางความมืด
ความมือ
แล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น
มาแรง
<laughs> และแมลง <laughs> นะครับก็คงเป็นเรื่องของ production design แหละครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกแบบถูกสร้างขึ้นมาสร้างโลกของไม่ว่าจะเป็นบริเวณโรงพักเองก็ดีหน่วยสืบหน่วยนิติเวชอะไรต่างๆอะครับแล้วก็สถานที่เกิดเหตุ ซึ่งก็ตื่นเต้นอยู่ ก็มีการแบบว่าทำงานร่วมกันกับพี่เตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้สิ่งที่พี่เตอร์เขาเตรียมไว้ ผมว่า ก็สำหรับพี่พี่ก็ว้าว ว้าว แล้วก็เรานึกภาพออกครับว่า สิงสาลาตายจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่อง location หายากในยุคสมัยนี้แล้ว
ก็ยากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุยกันตอนแรกจริงๆก็มีหลากหลายไอเดีย บางทีก็จะค่อนข้างจะ modern ก็มี แต่สุดท้ายแล้วเราก็จบกันตรงที่ว่า เราว่าทางของเราน่าจะเป็นอะไรที่ real นะครับ เพื่อให้แบบ เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้คนดูมีรู้สึกดีอารมณ์ร่วม แล้วมันใกล้เคียงกับสิ่งที่แบบโลกรอบๆตัวเราอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าจริงๆในส่วนของพิธีกรรมเงี้ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่า มันมีอยู่จริงเนาะแต่ว่า มันก็เป็นความเชื่อ ในเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องของความเชื่อครับ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของ เหตุฆาตกรรมต่อเนื่องทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
ทุกอย่าง
พี่ปีเตอร์ครับมีทั้งเรื่องฆาตกรรมมีทั้งเรื่องผีเข้ามาในเรื่องเดียวกันเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้พี่ปีเตอร์
ครับ สนุกครับ แล้วผม ที่ผมได้ทำผีเรื่องแรกด้วยหมายความว่าผมไม่เคยได้ทำไม่ได้ทำผีไงครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วก็
<laughs> สนุกใหญ่เลย
ก็เป็นความผสมผสานระหว่างการสืบคดีฆาตกรรม ที่มีเรื่องของ วิญญาณ แล้วก็มี เขาเรียกไสยศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เรื่องมันกลมๆแหละครับ มันเหมือนมีที่มาที่ไป แล้วก็ ตัวทูบเองก็ช่วยสิงหาในการ ค้นหาความจริงด้วยว่า7ศพเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
cast นักแสดงชุดนี้เป็นไงฮะปูพาเวลทอมเตนไมเคิลเนี่ยมันต้องพลิกบุคลิกพลิกให้คนทุกคนลืมภาพความเป็นพิทเบฟมันมีความยากสำหรับผู้กำกับไหม
พี่บอกไปเลย
จะเรียก <laughs> ยาก
พี่ไม่ต้องเกรงใจพี่บอกไปเลย
คือพิทเบฟด้วยความมี2ภาคด้วยภาพจำเขาก็เยอะครับ
อ่า
ครับ
แต่ประกอบกับในหนังสือเองอ่ะก็มี character ของเซของใครอย่างชัดเจน ก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงที่จะทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อตอบสนองเรื่องราวครับ
ครับ ได้ยินกันแล้วนะ
ให้ขออนุญาตนักแสดงเลยครับ
มา
ปูพาเวลมาเรื่องนี้เลย
อ่ะพาเวลพูดกัน
ผมพ่อแม่
อ๋อ
นิดหน่อยไม่ได้
พ่อไปเลือกผิดอ่ะ
แต่เมื่อกี้นักข่าวเขาก็เมาส์กันนะว่ามันพาเวลพู
พาเวลไม่ได้
อ้าว ครับผม
ครับผม
พี่ปีเตอร์เขาบอกมาแล้วว่าเรามีโจทย์ยากอยู่เรื่องของภาพจำเหมือนกันสำหรับบทนี้
ก็ยากจริง
เปลี่ยน character ไปเยอะอยู่
ใช่ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ยากกว่า Pit Babe ที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็น character ที่ ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็อาชีพก็แตกต่างจากที่เราเป็นมากๆแล้วก็เวิร์กช็อป กันแบบสุดๆตอนนี้เข้าเวิร์กช็อป
ทุกอาทิตย์
acting class ไปหนูไปวัดมาเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกเลยว่าเอาจริงตอนแรกอะไม่คิดว่า ก็เข้าใจก็เคยเห็นเด็กวัดว่าเป็นยังไงแต่พอแบบได้ลงไป ลองมาเป็นชีวิตเด็กวัดจริงๆอ่ะมันเหมือนมันได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆที่ เราไม่มีวันเข้าใจถ้าเราไม่ได้ลงไป
ถ้าไม่ได้ลงไปจริงๆ
ลงไปอีกสิ
งานแน่นอยู่ ไม่คือวันนั้นผมเป็นเด็กย่ามมันเป็นแบบสะพายย่ามช่วยหลวงพี่บิณฑบาตมันก็แบบ มันต้องแบบคุณต้องเร็วนะคุณต้องคล่องแคล่วนะเด็กวัดเนี่ยแบบฟึบเข้าหูหิ้วใส่ย่าม
ของผมก็มีไปสืบนครบาลครับกับออโต้แล้วก็สองคู่นี้คู่รักนี้นะครับเขาก็ไปเรียนรู้เวิร์กช็อปกับการเป็นตำรวจแล้วก็สืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไงมันก็แตกต่างกับที่เราคิดมากๆเลยครับก็เหมือนเป็นแบบ organization หนึ่งที่แบบว่าทำงานกันแบบจริงจังแล้วเข้มข้นมากๆ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกเหรอ ก็
เรื่องความกลัวผีฝึกไปถึงไหนแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า
คุณจะต้องเจอเยอะมากนะในบทอะ
คือมันเจอผีหลากหลายแบบมากแล้ว ผมกลัวทุกผีอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามันจะมีความลึกซึ้งของแต่ละผีมีเรื่องราวของมันแล้วกันครับก็ กำลังพยายาม เรียนรู้แล้วก็แบบหาแล้วกันหาระดับเลเวลของแต่ละผีที่มาหลอกเรา
เราคิดว่าเราจะเปลี่ยน ภาพจำจาก Pit Babe กับเรื่องนี้ได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าเราจะเต็มที่สุดๆในการทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบ masterpiece ของพวกเราทุกคน
ครับผม เต็มที่แน่ๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่แบบเต็มที่เลย
เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งเคิน
พ่อรอดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ขอกัดแก้ตัว
อย่าคุยเยอะ อย่าคุยเยอะ
แต่ สรุปคือต้องเป็นครูพาเวลเท่านั้นเนาะ
ภูพาเวลนี่
ภูพาเวลภูพาเวล อ่ะคู่นี้ยังไง
ครับ
โอ้ชุดผู้คุณนี้แบบค่อนข้างนะ
ขออนุญาตครับสารวัตร
เนอะมา
วันนี้เขาดูนิ่งๆไหมฮะเขากำลังแบบอินกับ character อยู่
อินครับ
ทรงความรู้มากเลยกับเสื้อกาวเข้าไป
ครับ
ดูมีความรู้
ดูมีเหตุมีผลมีสาระขึ้นไหมครับ
อวดหน่อยอวดหน่อยผมอะ
แต่สีผมมันไม่ธรรมดา
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ใช้ชีวิตลำบากครับสีแดงแต่ว่าก็ด้วยความที่เราตั้งใจเนาะเอาจริงที่สุดครับก็ยอมหมดครับผม
อันนี้คือเป็น character จากในหนังสือด้วยค่ะเป็นแบบนี้
เวิร์กช็อปหนักไหมคะ
<laughs>
หนักครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปอย่างที่พี่พาเวลบอกก็เราไปสืบนครบาลมาแบบไปเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการแบบ process การทำงานนี่ครับเดี๋ยวต่อไปเราสองคนก็จะได้ไป
ใช่ครับ
นิติเวช
ต้องไปดูการสาธิตการชันสูตรของจริงอะไร
ไปดู
ของจริงเลย
ครับเพื่อ ก็เพื่อว่าเราก็จำคิดว่าจำเป็นเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ในเรื่องของแบบท่าทางการที่เวลาเราจะผ่าศพขึ้นมาเงี้ยเราจะได้รู้ขั้นตอนทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจะได้สมจริงมากขึ้นครับ
ขั้นตอน ก็ character ดาริน <laughs> character ดารินก็เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำครับ
ครับ
เป็นนิติเวชที่ไม่กลัวศพแต่ว่ากลัวผี เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่จะโดนไปไสยศาสตร์
ได้
ครับผม
แต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเรื่องไหน หน้าเต็มทุกเรื่องเลยนะฮะ
โอ้โห เรื่องนี้ไม่ค่อยเท่าเทียมเท่าไหร่เลย
ยังไง อันนี้ยังไง อันนี้มา
โอ้โห คุณนี่อะไรกันเนี่ย
คุณใส่บาลองไง
ตาม character คุณเป็นเด็กวัด
ไม่ใช่แค่ชุดรองเท้าด้วยคุณโอ้โหบูทเสริมส้นกันเต็มผมเรียบติดพื้นเลยเนี่ย
ติดพื้นเขารู้กันหมดแล้ว
โอ้โห
อันนี้แค่ชุดทำงานนะ
แต่เรื่องนี้ได้รักกันจริงๆสักทีใช่ไหม
หรือเปล่า
หรือเปล่า
คือก็ต้องรอลุ้นครับในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกใหม่นะ ถ้าเกิดเท่าที่ผมอ่านบทครับเซดารินเป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่พูดดีกว่ารอดูครับรอดู สำหรับอย่างสำหรับบทเซนะครับก็ สำหรับผมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการพลิกบทบาทเลยนะครับถ้าเทียบกับบทนอตที่เล่นใน Pit Babe นะครับ คนละขั้วเลย สมมติว่านอตซ้ายอันนี้ก็ขวาเลยครับสุดโต่งครับผม ก็สำหรับผมก็ค่อนข้าง กดดันนะครับแต่ว่าก็คิดว่า ผมมองว่ามันเป็นงานที่ น่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของผมละฉะนั้นผมก็เต็มที่แล้วก็ทุกวันนี้ก็แทบจะอยู่กับบท จนเป็นเหมือนนอนหนังสือแล้วครับ อ่านบททุกวันแล้วก็พยายามแบบว่าซึม character ให้มันอยู่ในชีวิตจริงไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับมันต้องทำให้ชิน
ผมว่าซึมแล้วครับตอนนี้
ซึมแล้วซึมแล้ว
โอ้โหนิ่งจัดเลยนี่โอ้โห
นิ่งมาก
เข้าฉากจะพูดบทไม่ผิดเลย
คือว่าคือเดี๋ยว
ช็อต
คือผมอะเป็นเหมือนแบบมีความ hyper ไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมครับปกติอย่างแต่อย่างบทเซนี่คือมันไม่ได้เลยนะครับมันต้องนิ่งมากฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้างั้นผมลองแบบว่าเอามาใช้ใน ชีวิตประจำวันแบบว่าการพูดให้มันพูดมีความฉะฉานมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนช่วยได้ในตอนที่แบบผมต้องแสดงจริง ครับก็พยายามสวมบทบาทเรื่อยๆ
วันนี้พี่เคิร์หล่อมาก
เข้าฉากวันแรกเชิญนักข่าวด้วยนะครับ
ต้องถามท็อปเทนเขาทำได้จริงไหม
อุ้ยเขาทำจริงครับแบบตอนเวิร์กช็อปตอนคุยกับปกติกับครูเงี้ยเขาก็จะสวม character ตลอดเลย แบบตอนนี้เขาก็นิ่งขึ้นมากแบบมากๆ รวมถึงตอนนี้ด้วย
ท็อปเทนงงไหม
งงอะ
ว่าตอนนี้เขามาเรื่องเป็นไมเคิลหรือว่าจะเป็นตัวละคร
ก่อนหน้านี้คือไมเคิลครับ แต่พอแบบเริ่มเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆเงี้ยคือเหมือนพี่เคิลก็ตั้งใจกับบทที่ได้รับอะไรเงี้ยครับก็เขาก็แบบ work ทั้งนอกด้วยแบบนอกคลาสอะไรเงี้ยครับก็ทั้งนอกคลาสในคลาสด้วยเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนิ่งขึ้นมาเยอะเลยใช่ครับ
แต่เราต้องไปกับเขาด้วยนะในเรื่อง
ไปกับเขาครับ แต่ว่าส่วนตัว character ท็อปก็ไม่ได้นิ่งแบบพี่เคิลเพราะว่ามันจะสวนทางกัน มีความ contrast กัน
ข้างหลัง
อืม
มาครับพี่คิง
นี่
ตาเบ้หน่อยไหม
ก็ เดี๋ยวนะ ชุดพวกเราบ่งบอกถึง สถานะความ
ระดับหนึ่ง
โอ้โห
นี่นายตำรวจเลย
เนื่องจากผมมาจากส่วนกลางขออนุญาตนะครับ
โอ้ยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเวิร์กช็อปมา
อิน
ยังอินอยู่
วันนี้เป็นไงฮะออโต้
บทคิงสำหรับผมตื่นเต้นมากครับ แล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มี detail ยิบยิบย่อยๆ ที่ต้องไปแกะค่อนข้างเยอะ มีอะไรที่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าสืบสาว ราวเรื่อง
ราวเรื่อง
เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ฝึกเป็นนักสืบนานยากไหมคะ
เขาให้ character เรา
ผมพูดตรงๆนะ วันนั้นที่เราไปกันน่ะ ถ้าผมรู้จักอาชีพนี้เร็วกว่านี้อะ ผมอาจจะไม่เรียนวิศวะ ผมอาจจะ
เป็นตำรวจเลยเหรอ
เป็นตำรวจ
เขาอินจริง เขากลับมาเขามาเล่าให้ฟังแบบ เนี่ยถ้าเลือกเรียนใหม่ได้นะ
จะไม่เรียน ทำไมอิน character
ผมว่าอาชีพนี้มี logic ที่น่าสนใจครับ มีความช่างสังเกตสูง มีไหวพริบ แล้วก็มีระเบียบวินัย
เราเป็นฝ่ายใช้สมอง
น่าจะกำลังฝึกครับ
เนี่ยบทบาทในเรื่องเราเป็นตำรวจคนนี้เป็นไง
เป็นตำรวจที่เก่งครับ แต่ว่าอาจจะเก่งในคนละ way กับ
ครับ
สารวัตรสิงหา
แต่เราก็อาจจะใช้กำลังใช่ไหม
ไม่ แหม แล้วพ่อคุณล่ะฮะ
พ่อผมก็เป็นบิ๊กระดับหนึ่งครับ
บิ๊กระดับหนึ่งเลย
เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในสายอาชีพนี้ครับ
ก็เลยต้องทำอะไรตามใจพ่อ ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่ฉอดกับพี่เอสฝากแล้วกันฮะว่าจะได้ดูไหมฮะปีนี้
แถลงวัน on เลยเหรอแม่แถลงวัน on เลยเหรอ
วัน on เลยไหม
ถามอย่างเงี้ยเขินเลย
ตอนแรก
เพิ่ง fitting ถาม on air เลย ยังไม่เปิดกล้องเลย
แต่เราจะเจอกันเราจะเจอกันในวันฮาโลวีนค่ะ
ครับ เราจะปล่อยผีกันครับ
วันฮาโลวีนเลย
on air วันฮาโลวีนพอดี
วันฮาโลวีนพอดีเป๊ะเลยครับผมนะครับ ก็ทุกวันศุกร์ครับ 4 ทุ่ม 15 นะครับ ทางช่องวัน 31 แล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือ iq.com ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยากให้ช่วยกันสนับสนุน เพราะว่ามันมีความตั้งใจอย่างสูงมากๆในการที่อยากจะทำให้ซีรีส์วาย มีอะไร มากกว่าเป็นแค่เรื่องรักธรรมดา นั้นเราก็เลยทุ่มเทกันแบบมากมายมหาศาลต้องบอกว่า ตั้งใจทำงานกันอย่างหนักหนามากๆจริงๆนะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็อยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าเราทำงานกันแบบตั้งใจกันขนาดไหนค่ะ
ยังย้ำนะครับว่ายังเป็น boy love นะครับ <laughs> ยังเป็น boy love ครับยังมีแบบเรื่องราวความรักระหว่างแบบตามสืบแต่มันก็ยังมีแบบความโรแมนติกของมันอยู่นะครับก็คงจะเป็นเส้นเรื่องรัก อีกแบบหนึ่งที่มันต่างไปจาก Pit Babe อะครับผมครับ
ค่ะ